สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงธรรมบอกทาง อยู่กับลุงธีระคนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ลุงขอเชิญชวนทุกท่านนั่งลงสบายๆในท่าที่ผ่อนคลาย ถ้าใครกำลังขับรถอยู่ หรือทำงานบ้านอยู่ ก็ขอให้เปิดพอดแคสต์ฟังเสียงของลุงไว้เป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยนะครับ ส่วนหัวข้อที่ลุงจะคุยในวันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องที่ธรรมชาติพยายามจะสื่อสารกับมนุษย์ แต่อาจจะเป็นการสื่อสารที่รุนแรงสักหน่อย นั่นคือเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทุกท่านเคยสังเกตกันไหมครับว่า โลกใบนี้ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ยุคโบราณหรือยุคปัจจุบันนี้ มนุษย์เรามักจะต้องเจอกับภัยพิบัติอยู่เสมอ แถมมาแบบไม่บอกล่วงหน้าด้วยนะ คลิปนี้ลุงไม่ได้จะเล่าให้ทุกท่านกลัวนะครับ แต่ลุงจะเล่าเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจ ตั้งสติ และเตรียมพร้อมรับมือกับมัน เพราะในทุกภัยพิบัติไม่ได้มีแค่ความสูญเสียเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีบทเรียนชีวิตที่สอนเราอีกด้วย เรื่องภัยพิบัติไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ แต่มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก หัวข้อที่ลุงจะคุยในวันนี้คือ ภัยพิบัติคืออะไร มีกี่ประเภท มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร วิธีเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ และ ห้า เรื่องจริง ผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติ ขอเชิญทุกท่านเตรียมขนม น้ำดื่มและของกินให้พร้อม แล้วมาฟังลุงเล่าไปด้วยกัน ทุกท่านลองจินตนาการตามลุงนะ สมมุติว่าโลกของเราไม่ใช่แค่ก้อนหินก้อนใหญ่ที่ลอยอยู่ในอวกาศ แต่เปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ หรือถ้าจะเปรียบเป็นบ้าน ก็เป็นบ้านไม้เก่าแก่ที่มีอายุกว่า สี่พันหกร้อย ล้านปี บ้านหลังนี้มีการขยับตัว มีลมหายใจ มีร้อน มีหนาว คำว่าภัยพิบัติ disaster จริงๆ แล้ว ถ้าแปลตามรากศัพท์ มันหมายถึงดวงดาวที่อับโชค หรือความหายนะ แต่ในมุมมองของลุงและในทางวิทยาศาสตร์ มันคือกระบวนการปรับสมดุลของธรรมชาติครับ ก็จะมีคนสงสัยว่าทำไมภัยพิบัติมันถึงเกิดขึ้นได้ล่ะ ก็เพราะภายใต้พื้นโลกที่เราอยู่นี้ มันยังคงร้อนระอุเหมือนหม้อต้มแกงที่เดือดปุดๆอยู่ตลอดเวลา ส่วนเปลือกโลกที่เรายืนอยู่นี้ มันลอยอยู่บนหินหลอมเหลว มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ มันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ปีละนิดปีละหน่อยโดยที่เราไม่รู้ตัว พอมันชนกัน มันก็ดันกันจนเกิดแผ่นดินไหว พอมันแยกกัน ลาวาก็พุ่งออกมา หรือในชั้นบรรยากาศ เมื่อความร้อนกับความเย็นมาเจอกัน มันก็ต้องถ่ายเทพลังงาน กลายเป็นพายุขึ้นมา ในทางธรรม ลุงมองว่านี่คือกฎแห่งเหตุและปัจจัย คืออิทัปปัจจยตา แปลว่า เมื่อมีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้ เมื่อมนุษย์เราไปรบกวนสมดุลธรรมชาติมากๆเข้า เช่น ตัดไม้ทำลายป่า สร้างเขื่อน บล็อกทางน้ำไหล ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ธรรมชาติเขาก็ต้องปรับตัวครับ ซึ่งการปรับตัวของเขานี่แหละ บางทีมันก็รุนแรงจนมนุษย์ตัวเล็กๆ อย่างเรารับมือไม่ไหว เราจึงเรียกมันว่าภัยพิบัตินั่นเอง มาเริ่มกันที่คำถามแรก ภัยพิบัติคืออะไร มีกี่ประเภท ภัยพิบัติก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน เป็นภัยที่ธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น จนเกินกำลังที่คนธรรมดาอย่างเราจะรับมือได้ในทันท่วงที จนต้องร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัย เช่น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์เอราวัณ และมูลนิธิปอเต็กตึง ทีนี้ภัยพิบัติมันมีหลากหลายประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ มนุษย์ลุงจะแบ่งภัยพิบัติออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ให้เข้าใจง่ายๆ คือ หนึ่ง ภัยพิบัติทางธรรมชาติ คือสิ่งที่เกิดจากโลกใบนี้เอง เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม ภูเขาไฟระเบิด คลื่นยักษ์สึนามิ พายุทอร์นาโด ฝนแล้ง ดินโคลนถล่ม คลื่นความร้อน และไฟป่า ในประวัติศาสตร์โลก หลายอารยธรรมโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ กลับหายไปเพราะภัยพิบัติทางธรรมชาติแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในเมืองไทยเอง ทุกท่านคงคุ้นกับคำว่า น้ำมาแรงกว่าที่คิด หรือฝนปีนี้มามากผิดปกติ ธรรมชาติไม่ได้โกรธเรานะครับ แต่ธรรมชาติเขามีจังหวะเวลาของเขาเอง เช่น แผ่นดินไหวเหมือนมีสัตว์ยักษ์ใต้ดินกำลังพลิกตัว ภูเขาไฟระเบิดเหมือนโลกกำลังระบายความร้อน ออกมาเป็นลาวา เถ้าถ่าน เปลวไฟและควันไฟ คลื่นยักษ์สึนามิ อันนี้เป็นผลมาจากการที่แผ่นดินเปลือกโลกใต้ทะเลขยับตัว จนทำให้น้ำทะเลกระเพื่อมกลายเป็นคลื่นยักษ์ซัดชายฝั่ง พายุหมุน ทอร์นาโด ไต้ฝุ่น เฮอริเคน หรือไซโคลน มันก็คือพัดลมขนาดยักษ์ที่กวาดล้างสร้างความเสียหายบริเวณโดยรอบให้ราบเป็นหน้ากลอง น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก อันนี้คนไทยคุ้นเคยกันดี คือน้ำที่ไหลมามากเกินกว่าที่แผ่นดินจะรับไว้ได้ มันจะกวาดล้างทุกอย่างให้ไหลไปตามกระแสน้ำ ภัยแล้งคือภัยเงียบที่น่ากลัวมากครับ เมื่อฝนไม่ตกเป็นเวลานาน ทำให้น้ำในธรรมชาติหายไป แม่น้ำลำคลองแห้งขอด สิ่งมีชีวิต มนุษย์ สัตว์ ต้นไม้ แมลงก็อยู่ไม่ได้ครับ สอง ภัยพิบัติที่เกิดจากมนุษย์ อันนี้เกิดจากการกระทำของคนล้วนๆนะครับ ธรรมชาติไม่เกี่ยวนะ เช่น อุบัติเหตุขนาดใหญ่ ตึกถล่ม ควันพิษ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภัยชีวภาพ สารเคมี กัมมันตรังสีรั่วไหล เกิดเป็นสารพิษปนเปื้อนในน้ำและดิน ไฟไหม้โรงงาน โรคระบาด ก่อวินาศกรรม และสงคราม หลายครั้งมนุษย์ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเกิด แต่มันเกิดจากความประมาท ความโลภ หรือการแสวงหาผลประโยชน์ระยะสั้น เช่น โรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา สารเคมีรั่วไหล หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด อันนี้เกิดจากความประมาทหรือความรู้เท่าไม่ถึงการของมนุษย์เราเองครับ สาม ภัยพิบัติซ้อนภัยพิบัติ อันนี้น่ากลัวที่สุด คือภัยพิบัติที่คอมโบมากันเป็นลูกโซ่ เช่น แผ่นดินไหว แล้วตามมาด้วยแผ่นดินยุบตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่ ตึกถล่ม ไฟไหม้ ท่อประปาแตก น้ำท่วม อุบัติเหตุ จราจร ปล้นสะดม เศรษฐกิจพัง เป็นเหมือนโดมิโนที่เริ่มต้นจากล้มตัวเดียว แต่ล้มต่อไปเรื่อยๆ จนราบเป็นหน้ากลอง เกิดความเสียหายทวีคูณ
ในประเทศไทยเราเจอกับภัยพิบัติแทบทุกประเภทเลยครับ โดยเฉพาะ น้ำท่วม น้ำแล้ง พายุเข้า ดินโคลนถล่ม และโรคระบาด ลุงจะพาทุกท่านไปดูภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในไทยและต่างประเทศกันครับ ในประเทศไทยเราเคยเจอภัยพิบัติรุนแรงมาแล้วหลายครั้ง เช่น พายุแฮเรียต ปี สองพันห้าร้อยห้า เนื่องจากคนไทยไม่รู้จักคำว่า พายุโซนร้อน เลยไม่เข้าใจประกาศเตือนภัย ทำให้เตรียมตัวไม่ทัน มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าร้อย คน ดินโคลนถล่มอำเภอพิปูน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดฝนตกหนักหลายวัน ทำให้ดินโคลนถล่มไหลทับหมู่บ้าน มีผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อย คน มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมใหญ่ หกสิบห้า จังหวัด มีผู้เสียชีวิตกว่า แปดร้อย คน คลื่นสึนามิ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลอินโดนีเซีย ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย มีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าพัน คน และมีเด็กกำพร้ากว่า หนึ่งพัน คน พายุไต้ฝุ่นเก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พัดถล่มภาคใต้ มีผู้เสียชีวิตกว่า หกร้อย คน โรคระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน คนไทยเสียชีวิตกว่า สามหมื่นสี่พัน คน ส่วนในต่างประเทศ ภัยพิบัติมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และเกิดถี่ขึ้น เช่น แผ่นดินไหวใหญ่ในตุรกี ปี สองพันห้าร้ หกสิบหก น้ำท่วมใหญ่ในศรีลังกา อินโดนีเซีย และภัยแล้งในแอฟริกา เหตุการณ์เหล่านี้สอนให้เรารู้ว่า ความรู้และการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เลยเป็นที่มาของระบบ Cell Broadcast ของรัฐบาลไทย เป็นระบบแจ้งเตือนภัยอัจฉริยะ เมื่อเกิดภัยพิบัติ ระบบจะส่งข้อความเตือนภัยถึงมือถือทุกเครื่องในบริเวณนั้นได้ทันที ทำให้ประชาชนบริเวณนั้น รู้และเตรียมอพยพได้ทันท่วงทีครับ คำถามต่อไป ภัยพิบัติมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เรื่องนี้เราจำเป็นต้องรู้ครับ เพราะเราจะได้หาทางป้องกัน แก้ไข และเตรียมตัวรับมือกับมันได้ทันท่วงทีครับ เรามาไล่ดูทีละเรื่องกันครับ น้ำท่วมเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำในแม่น้ำล้นตลิ่ง หรือเกิดจากพายุหมุนเขตร้อน น้ำทะเลหนุนสูง หรือเขื่อนแตกก็เป็นสาเหตุได้เช่นกัน แต่บางครั้งเกิดจากฝีมือมนุษย์ เช่น ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ไม่มีรากไม้มาคอยดูดซับน้ำ หรือสร้างถนนกีดขวางทางน้ำไหล พายุเกิดจากความแปรปรวนของอากาศ เช่น พายุหมุนเขตร้อน พายุฤดูร้อน ลมมรสุม พายุเหล่านี้พัดลมแรง ฝนตกหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วม และอาคารบ้านเรือนเสียหาย แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก พลังงานสะสมใต้ดินปลดปล่อยออกมาอย่างฉับพลัน ดินโคลนถล่มเกิดจากฝนตกหนัก ดินอุ้มน้ำไม่ไหว ไหลถล่มลงมา คลื่นยักษ์สึนามิ เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล หรือภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดชายฝั่งทะเลอันดามัน ไฟป่า เกิดจากความแห้งแล้ง ฟ้าผ่า หรือฝีมือมนุษย์ คลื่นความร้อน เกิดจากอากาศร้อนจัดอย่างต่อเนื่องยาวนาน โรคระบาดและภัยชีวภาพ เกิดจากเชื้อโรค เช่น ไวรัส แบคทีเรีย แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในคนหรือสัตว์ เช่น โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนก ภัยแล้ง เกิดจากฝนไม่ตก แห้งแล้งมาอย่างยาวนาน ทำให้ขาดแคลนน้ำ เกิดจากปรากฏการณ์เอลนิโญ หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มลพิษ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสารพิษปนเปื้อนในน้ำและดิน เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยมลพิษ การเผาไร่อ้อยทำให้เกิดควันพิษ ฟังลุงเล่ามาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนก็คงอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเรา จะทำยังไงดี ลุงมี ห้า วิธีเอาตัวรอดจากภัยพิบัติมาฝากทุกท่าน ลองเอาไปใช้ดูนะครับ หนึ่ง เป็นคนช่างสังเกต observe อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตามองแต่มือถือ ให้พยายามสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว เช่น มองท้องฟ้า มองภูเขา มองน้ำ มองสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว ให้รีบวิ่งขึ้นที่สูง ถ้าสัตว์แตกตื่น นกบินอพยพ ให้เตรียมตัว ถ้าได้ยินเสียงอื้ออึง เหมือนเสียงรถไฟดังมาแต่ไกล ทั้งๆที่ไม่มีรางรถไฟอยู่แถวนั้น อาจเป็นเสียงของดินถล่มหรือน้ำป่าไหลหลาก สอง เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ Prepare ทุกบ้านควรมีถุงยังชีพฉุกเฉิน Emergency Kit มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่า ตอนฉุกเฉินจะใช้แล้วไม่มี ของในถุงไม่ต้องแพงก็ได้ แต่ต้องมีของใช้ที่จำเป็นครบ เช่น น้ำดื่ม ไฟฉาย ถ่านสำรอง เทียนน้ำมันพืช ยาสามัญประจำตัว อาหารแห้ง เสื้อผ้าสำรอง ผ้าห่ม วิทยุพกพา มีดพับ เชือก เงินสด หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ถุงพลาสติก นกหวีดเอาไว้เป่าเรียกให้คนมาช่วย ประหยัดแรงกว่าแหกปากตะโกน และเอกสารสำคัญให้ใส่ถุงกันน้ำไว้ เราควรจัดถุงยังชีพไว้ในที่ที่หยิบง่ายๆ เช่น ใกล้ประตูบ้านหรือในรถยนต์ และหมั่นตรวจสอบวันหมดอายุของของในถุงทุกๆ หก เดือน สาม ตั้งสติ conscious อันนี้สำคัญที่สุด เพราะผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่มีสติ ไม่ตื่นตระหนกตกใจกลัว และพยายามคิดหาวิธีเอาตัวรอดจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวให้ได้ ความตกใจกลัวจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด เช่น ถ้าเกิดเหตุไฟไหม้ แล้วเรามัวแต่ตกใจกลัว เราจะสำลักควันตายเสียก่อน ถ้าพลัดตกน้ำแล้วเรามัวแต่ตกใจกลัวตาย เราจะจมน้ำเพราะตะเกียกตะกายจนหมดแรง วิธีตั้งสติคือ ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่าใจเย็นๆ แล้วพยายามคิดมองหาทางออกให้ได้ สี่ วางแผนหนีภัยพิบัติ Plan อันนี้ง่ายมากเลยครับ เราก็ไปหาความรู้ตามเน็ตว่า ถ้าเกิดแผ่นดินไหว ไฟไหม้ น้ำท่วม เราควรจะต้องทำยังไง ควรมีเส้นทางอพยพ จุดนัดพบกับครอบครัวไว้ด้วยครับ ห้า เบอร์โทรฉุกเฉินที่จำเป็น ในไทย เบอร์โทรเหล่านี้จะช่วยให้ทุกท่านได้รับความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ แจ้งเหตุไฟไหม้ ดับเพลิง โทร หนึ่งเก้าเก้า แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โทร หนึ่ง หกหกเก้า ตำรวจทางหลวง โทร หนึ่งหนึ่งเก้าสาม หน่วยแพทย์กู้ชีวิตวชิระพยาบาล โทร หนึ่งห้าห้าสี่ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ โทร หนึ่งเก้าสอง ตำรวจท่องเที่ยว โทร หนึ่งหนึ่งห้าห้า ต่อไปเรามาเจาะลึกวิธีเอาตัวรอดจาก ห้า ภัยพิบัติกันครับ หนึ่ง วิธีเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้ ให้ตั้งสติ กดสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้ แล้วรีบโทรแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก หมอบ คลานต่ำ เพื่อหลบควันไฟ ห้ามใช้ลิฟต์ แต่ใช้บันไดหนีไฟแทน ถ้าไฟไหม้เสื้อผ้า ให้นอนราบลงกับพื้นแล้วกลิ้งตัวไปมาเพื่อดับไฟ ถ้าติดอยู่ในห้อง ให้หาผ้าชุบน้ำอุดขอบประตู แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือผ่านหน้าต่าง ห้ามโดดลงมา สอง วิธีเอาตัวรอดจากน้ำท่วม ให้หนีขึ้นที่สูงทันที อย่ามัวแต่ลังเลห่วงทรัพย์สินภายในบ้าน ให้ตัดกระแสไฟฟ้าและปิดแก๊สทันที เพื่อป้องกันไฟดูดและไฟไหม้ รับฟังข่าวสารจากวิทยุหรือโทรศัพท์ อย่าขับรถฝ่าน้ำท่วมเด็ดขาด ถ้ารถดับตรงที่น้ำท่วม ให้ทิ้งรถแล้วหนีขึ้นที่สูง อย่าเดินลุยน้ำที่ไหลแรง เพราะจะโดนกระแสน้ำพัดผ่าไป หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสาไฟฟ้า ปลั๊กไฟและสายไฟ เพราะอาจโดนไฟดูดได้ และเตรียมถุงยังชีพไว้ใกล้มืออยู่เสมอ ถ้าตกน้ำให้ตั้งสติ แล้วรีบว่ายน้ำหาที่ยึดเกาะบริเวณนั้น แล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ให้รอจนกว่าจะมีคนมาช่วย ห้ามว่ายน้ำตอนที่กระแสน้ำไหลแรงเด็ดขาด สาม วิธีเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหว ให้หมอบ มุดใต้โต๊ะ หาที่กำบังแล้วรอจนกว่าแผ่นดินจะหยุดไหว ให้ยกแขนเอามือกุมหัวไว้ ป้องกันของหล่นใส่ศีรษะ อย่ามัวแต่เก็บของ อย่าใช้ลิฟต์แต่ใช้น้ำไดแทน เมื่อแผ่นดินหยุดไหวแล้ว ให้รีบออกจากตึกสูงไปที่โล่งแจ้งทันที สี่ วิธีเอาตัวรอดจากคลื่นสึนามิ ถ้าอยู่ใกล้ทะเลแล้วรู้สึกถึงแผ่นดินไหว หรือเห็นน้ำทะเลลดระดับลงอย่างผิดปกติ ให้รีบวิ่งหนีขึ้นที่สูงทันที โดยไม่ต้องรอประกาศแจ้งภัยพิบัติ ห้า วิธีเอาตัวรอดจากโรคระบาด สวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร หลีกเลี่ยงสถานที่ที่ผู้คนแออัด ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานสาธารณสุข ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ ลุงขอแถม การช่วยเหลือคนอื่น และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ด้วยนะครับ การช่วยเหลือคนจมน้ำจะต้องประเมินความสามารถของตัวเองก่อนด้วยนะครับ อย่ากระโดดลงไปช่วยถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็น แต่ให้โยนอุปกรณ์ลอยน้ำแทน เช่น ห่วงยาง เสื้อชูชีพ กล่องโฟม หรือเชือกให้คนจมน้ำยึดเกาะ แล้วรีบแจ้งผู้ใหญ่หรือหน่วยกู้ภัยโดยด่วน การปฐมพยาบาลคนจมน้ำ เมื่อนำตัวขึ้นจากน้ำแล้ว ให้จับนอนหงายบนพื้นแข็ง แล้วกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง สลับกับเป่าปากสองครั้ง ทำวนไปเรื่อยๆ จนกว่าทีมแพทย์จะมาถึง การปฐมพยาบาลคนบาดเจ็บ เมื่อเกิดบาดแผลเลือดไหลไม่หยุด ให้ห้ามเลือดด้วยผ้าสะอาด เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บาดเจ็บเสียเลือดมากจนหมดสติ
มาถึงหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ลุงจะเล่า ห้า เรื่องจริงที่มาจากหน้าประวัติศาสตร์ และประสบการณ์จริงของผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติ ในไทยและต่างประเทศ เพื่อให้ทุกท่านได้นำไปใช้เป็นบทเรียน เอาตัวรอดจากภัยพิบัติในชีวิตจริงกันครับ มาดูกันว่าพวกเขารอดชีวิตมาได้อย่างไร เรื่องที่หนึ่ง ปาฏิหาริย์แห่งเทือกเขาแอนดีส ความหนาวเหน็บและการรอคอย ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีเครื่องบินลำหนึ่ง ตกลงกลางหุบเขาหิมะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย มีผู้รอดชีวิตคือนักกีฬารักบี้และญาติญาติ พวกเขาติดอยู่บนเขานานถึง เจ็ดสิบสอง วัน ไม่มีอาหารและน้ำดื่ม ท่ามกลางอากาศหนาว อุณหภูมิติดลบ จนแทบจะกลายเป็นน้ำแข็ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารอดตายมาได้ ก็คือความสามัคคีและการเสียสละครับ มีชายคนหนึ่งยอมเดินเท้าข้ามเขาหลายสิบวัน เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่เหลือผู้รอดชีวิตกลับมาได้เพียงแค่ สิบหก คนเท่านั้น ถ้าวันนั้นพวกเขานั่งรออยู่เฉยๆ ก็คงไม่มีใครรอด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสและความหวังอยู่ครับ แต่ก็ต้องมาคู่กับการลงมือทำด้วยนะครับ เรื่องนี้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เรื่อง Alive เป็นหนังแนวเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์จริง ลองไปหาดูกันนะครับ เรื่องที่สอง สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บทเรียนจากท้องทะเลไทย เรื่องนี้ลุงจำได้แม่นเลยว่า เช้าวันที่สดใสวันหนึ่งในภาคใต้ของไทย จู่ๆน้ำทะเลก็ลดระดับลงไปเยอะมาก จนมองเห็นพื้นทะเลและปะการัง พวกเด็กๆจึงรีบวิ่งลงไปดู แต่มีเด็กหญิงต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเธอเคยเรียนเรื่องนี้มา เธอตะโกนบอกพ่อแม่ว่า นี่คือสัญญาณเตือนภัยสึนามิ ให้ทุกคนรีบวิ่งหนีขึ้นที่สูงทันที โดยไม่รอประกาศเตือนภัย จึงทำให้หลายคนรอดชีวิตมาได้ เพราะความรู้และการตัดสินใจที่รวดเร็วครับ ใครที่เคยเรียนมาจะรู้ว่าเมื่อน้ำทะเลลดลงเร็วอย่างผิดปกติหลังแผ่นดินไหว มันคือสัญญาณเตือนภัยสึนามิ ทำให้พวกเขาวิ่งหนีขึ้นที่สูง เอาตัวรอดได้ทันเวลาครับ ด้วยเหตุนี้ ความรู้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดครับ
เรื่องที่ สาม เหมืองถล่มที่ชิลี ความมืดมิดใต้พื้นดิน คนงานเหมือง สามสิบสาม คน ติดอยู่ใต้ดินลึก เจ็ดร้อย เมตร นาน หกสิบเก้า วัน ในพื้นที่แคบๆ อากาศก็น้อย อาหารก็จำกัด สิ่งที่ทำให้พวกเขารอดตายมาได้ ก็คือภาวะผู้นำและการมีวินัย ทำให้จิตใจเข้มแข็ง และการปรับตัวให้ร่างกายอยู่ได้นานที่สุดครับ หัวหน้าคนงานจัดการแบ่งปันอาหารทูน่ากระป๋องให้กินกันทีละคำ จัดโซนขับถ่าย จัดโซนสวดมนต์ อยู่ในที่พัก แล้วอดทนรอคอยความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัย จนถูกนำไปสร้างเป็นหนังเรื่อง The สามสิบสาม เป็นหนังแนวเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์จริง ลองไปหาดูกันนะครับ เรื่องที่ สี่ มหาอุทกภัยน้ำท่วมไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำใจในสายน้ำ น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดเหตุน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑลหนักมาก หลายหมู่บ้านจมน้ำมิดหลังคา ลุงเห็นภาพพี่น้องคนไทย พายเรือเอาข้าวกล่อง และถุงยังชีพไปแจกผู้ประสบภัย และเห็นคนไทยช่วยกันทำกระสอบทรายกั้นน้ำ สิ่งที่ทำให้พวกเขารอดคือน้ำใจ หรือในพุทธศาสนาเรียกว่า พรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ในวันที่รถและอาคารบ้านเรือนจมน้ำ แต่น้ำใจของคนไทยที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ครับ เรื่องที่ ห้า แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น สติในวินาทีชีวิต คนญี่ปุ่นฝึกซ้อมหลบภัยแผ่นดินไหวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวปุ๊บ พวกเขาจะตั้งสติไม่วิ่งตกใจกลัว จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่พวกเขาจะมุดลงใต้โต๊ะ หลบอยู่ในที่กำบัง แล้วเอามือกุมหัว ป้องกันของตกใส่หัว แล้วอดทนรอจนแผ่นดินหยุดไหว ถึงแม้ว่าบ้านเขาจะพัง แต่พวกเขาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเสมอครับ สิ่งที่ทำให้พวกเขารอดตายมาได้ ก็คือสติครับ mindfulness เมื่อสติมาปัญญาจึงเกิด ความโกลาหลวุ่นวายก็ลดลง โอกาสรอดตายก็เพิ่มขึ้นครับ เอาละ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ลุงอยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า ภัยพิบัติเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ แต่เราสามารถลดความเสี่ยงลงได้ครับ ขอให้ทุกท่านตั้งสติเมื่อต้องเจอกับปัญหา ไม่ตื่นตกใจกลัว และเตรียมตัววางแผนชีวิตล่วงหน้า เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลก การเรียนรู้จากอดีตและบทเรียนของผู้รอดชีวิต จะช่วยให้เราปรับปรุงแผนรับมือภัยพิบัติให้ดีขึ้นได้ครับ และการฝึกซ้อมอพยพกับครอบครัวหรือโรงเรียน จะทำให้ทุกคนรู้หน้าที่ของตนเองเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง ไม่หวาดกลัวและไม่ประมาท ภัยพิบัติอาจดูน่ากลัว แต่ถ้าเรามีความรู้ มีการเตรียมตัว และมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยาก เราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ลุงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องเล่าในพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ได้นำความรู้นี้ไปใช้เพื่อเอาตัวรอดปลอดภัยจากภัยพิบัตินะครับ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดติดตามช่องแสงธรรมบอกทางของลุงธีระด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อให้ลุงธีระมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป ลุงขออวยพรให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย มีสติเป็นเกราะป้องกันภัย มีความหวังและกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลุงธีระและแสงธรรมบอกทางก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ